พี่จากคลิปเหรอ
โอเคสวัสดีครับผมอ่า วันนี้มาเล่นแอปผีนะกับน้องจอยกับ
แล้วของแล้วของเมื่อวานลงยัง
แจ็คนะฮะ เมื่อวานกูยังไม่อัดยังไม่ไม่ยังทันได้นู้นเลยอัดต่อเลย
พี่มันติด
ไหนไหนเราดูดิ
ส่งไฟล์มาให้กูได้กูตัดต่อให้
อ่าอ่าอ่า
พี่
อ่าอ่า
มันติด
ว่างๆพอดี
เออ
มันติดมันติดอ่าอ่าอ่า
เอา เอาออกได้ออกได้อ่า
อ่า
มาถึงก็จะ error ละซึ่งเรารู้ช็อตแรกกันไปแล้วก็น่าจะต้องผ่านไปเราต้องเราลงไปซ่อมไฟก่อน
เออ ซ่อมไฟไหมโอเคเดี๋ยวพี่รอข้างนอก
ผมจำได้ ซึ่ง เก็บกระดาษแล้วก็ซ่อมไฟ
ไอ้นี่มึงทำไมทำไมวันไอ้ไอ้รูปปั้นนี้มันแปลกๆนะ
ขอบคุณที่ ขอบคุณที่ทักเฟซมานะครับ
ซ่อมซ่อมซ่อมเสร็จยังเสร็จแล้วใช่ไหม
เอาละครับเราไปเลยแล้วก็จะมีตัวเฮียในบัญชีที่ทำให้เราติดนะครับ เขาบอกว่า do you believe in the God นะครับเชื่อในพระเจ้าไหม พี่แจ็คต้องโดดข้ามไปให้ได้พี่
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ซึ่งผม
แจ็คต้องกระโดดข้ามให้ได้เว้ย
ซึ่ง ซึ่งผมรู้ว่ามันตกแน่นอนผมเลยฟัน เนี่ยคือประตูสองประตูเนี่ยเปิดไปได้ผมคิดว่าข้างหน้าน่าจะมีลูกซองนะตอนนั้นเราเก็บลูกซองจากไหนพี่
แจ็คต้องโดด ใช่ใช่ใช่
What the fuck
เราเก็บลูกซองตรงนี้ เน็ตแม่นี่ตกใจ
โอเคแล้วแสดงว่าในห้องนี้ก็จะมี ยู เอส พี
อ๋อไม่ไม่ไม่เราต้องไม่ไม่ห้องนี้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 
ห้องไหนวะ ห้องไหนนะที่มียู เอสพี อ่ะ เราต้องหากุญแจก่อนอ่าผมไป
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ซึ่งห้องนี้จะมี
ไป
jump scare อยู่ตัวหนึ่งอยู่หน้าเราเลย ซึ่งผมไม่กลัว
กลัวกุญแจอยู่นี่
ซึ่งผมก็จะไปเก็บ ยูเอส พี มาใช่เราก็ได้
ใช่
ยู เอส พี มาแล้วพี่
แย่ว่ะ
มึงเอาลูกซองป่ะแจ็คแจ็คเนี่ยแจ็ค
พี่แจ็คพยายามสำรวจห้องให้ครบนะพี่เผื่อว่าบางห้องมันมี
ไหน
นี่สำรวจนี้ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
อะไรผมจำไม่ค่อยได้ ไหนพี่ ห้องเดิมเลยไหมเหรอพี่
เออห้องเดิมเลย
อืม
ไอห้องที่พี่โดนเล่นลิ้นอะ <laughs> ซึ่งห้องนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากซึ่งเราได้กุญแจมาแล้วนี่ หรือยังไม่ได้
ไม่ได้แล้วได้แล้ว
เมื่อไหร่พี่จะออกมาพี่แจ็คมันไม่น่ากลัวแล้วห้องเนี้ยเรารู้เรารู้จนไม่อยากจะพูดเลย
อะไรมึงอะไร
อ้าว
อ๋อ อันนี้มุกใหม่
เพิ่งเห็นแล้วนะ
ไอ ไอไอไอเมื่อกี้มุกใหม่
มุกใหม่อ่ะ ไม่รู้กูไม่กูจำไม่ได้
โอเคเราจะโดนตำรวจ
ไม่ข้างหน้ามุกใหม่
เราจะโดนตำรวจยิงนะครับ
ไม่รู้กูจำไม่ได้
เออ มันไม่ใช่ตำรวจ
ตำรวจที่มา
มันมันเป็นโรคจิตเปล่าวะโรคจิตเปล่าดูดิโรคจิตไม่น่าบอกหรอก
พูดอะไรอ่ะ
โอเคเราก็จะรีบข้ามตรงนี้เลยนะเพราะเรารู้แล้วเป็นไง
โรคจิต
ซึ่งเราก็จะเจอคนวิ่งพยายามวิ่งแล้วได้ตามลง
เดี๋ยวนะ เก็บไม้ก่อนเก็บไม้ก่อน เก็บไม้แป๊บนึง
ซึ่งเราควรจะเอาไม้ไปวางเลย เออไม่ต้องเข้าห้องนี้เข้าไปก็ได้เรามันจะไม่ต้องใช้กุญแจพี่
เดี๋ยวมันรู้สึกว่าจำถ้าจำไม่ผิดห้องนี้มัน drop อะไรอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีดอกนะ
อันนี้มันต้องมาตรงนี้เว้ย
พี่ไปเก็บกุญแจห้องนั้นมายัง
ห้องไหนอ่ะ
ห้องไหน
เนี่ยห้องสถุนสถุนเนี่ย
ก็บอกแล้วว่ามันมี
ไม่เราต้องเข้าไปก่อนเลย
เข้าไปเลยเข้าพร้อมกันเลยเข้าพร้อมกันเลยเข้าพร้อมกันเลยเอ้า
อ่า
โอ้ยเข้าคนเดียวก็ได้
เก็บยังวะ
ก็เข้าเอามาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ตามตามมาตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลยผมรู้ทิกละเกมเฮียนี่มันชอบเหลี่ยม
เราเรา
ตามมาเลยพี่มาประตูเปิดละ
เก็บแล้วเออไอห้องนั้นไอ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 ห้องนั้นเราไม่ต้องเข้าก็ได้จริงอะ
ห้องไหน
มานี่
มีเอาได้ไหมโอ้ไม่ได้วะไม่ชอบพื้นเสียงเลย ซึ่ง เขาบอกว่า only one door can อ้าว เขาบอกว่าแค่เขาบอกว่ามีคนต้องเปิดได้แค่คนเดียว พี่แจ๊คไปเปิดให้หน่อยตอนนั้นพี่แจ๊คเปิด แสดงว่าผมคือคีย์หลักสินะ อ๋อนี่นี่นี่ผมเปิดแล้ว
ใช่
อย่าปิดนะอย่าปิดนะพี่
อ๋อแล้วก็เดินเดินไปเลยเดินไปเลยแจ็คเดินไปเลยเดินไปเลย
แม่ง แล้วพี่จะปิดทำไม
ไม่ไม่ไม่มันปิดเองมันปิดเองมันปิดเอง
โอ้ย
อ่าแล้วก็เปิดใหม่ที
พี่
อ่าเก็บเปิดใหม่
แม่งนะพี่ โอ้
มันจะปิด
ย พี่โจ
อ่าเดินเดินไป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 เลยเดินไปเลยอ่า
เฮ้ยเชี่ย
อ่าเดินไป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 
แมปมันยังไง เนี่ยมันปิดประตูอ่ะ ตอนนั้นพี่แจ็คเราเข้าได้ไงวะ
แล้วคนเก่ง
เออพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดว่ามันต้อง พี่โจช่วยตามผมมาหน่อย
อะไร
พี่แจ็คเรากลับมาก่อนได้ไหมเหมือนเราลืมสำรวจอะไรสักอย่างหนึ่งเราลืมไปเก็บ
เอ้ยเดี๋ยวมีดหายอ๋อ
อ๋อ
เรา
อยู่นี่
เราลืมจุดจุดนั้นใช่ไหมเรา
เราลืม เก็บ เราลืมไปเก็บหนังสือพี่ต้องเข้าไปแล้วล่ะพี่โจผมอยากให้พี่ได้ชิม
เก็บหนังสือ
ความสยดสยองของในห้องนั้น ไอห้องกระสุนเฮียเนี่ยแหละพี่
มา
เนี่ยเดินไปข้างในน่ะพี่ต้องไปเก็บหนังสืออยู่ในนั้นน่ะ
มาขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออสถุนจริง
อ่า
ๆนี่ไงพี่เสียเสียงผมหรือยัง
ไม่แค่
ซึ่งผมสามารถเก็บได้โอเคผมเก็บไว้ที่พี่ออกมาเลยพี่โจผมเก็บไปละ
ออกมาไงอะแค่
เดินเข้าประตูสีขาวพี่
เออเราลืมเก็บ
ตอนแรกมันไม่เข้าเนี่ยวะ
พี่แจ็คก็เปิดพี่แจ็คก็เปิดประตูดิพี่ได้ยัง
โอ้
เอ้าผมติด
เสียงเกมเสียงเกมมันดังอะแป๊บนึง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอ้ยมาแล้วอ่า ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้วะ
เอ้ยอย่าเพิ่งปิดประตูก่อนสิเอ้ยใจเย็นดีวะ
มันปิดเองอ่ะ
เออมันปิดเองไหมเขา โอเคผมไปได้ละ
เนี่ยได้ละ
โอเคถอยไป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 
พี่โจ พี่แล้วพี่จะจะติดอยู่สองคนนะเราให้ดี
แล้วมึงจะเปิดทำไมนะ
อ้าวแล้วผมไม่ติดเหรอโอเค เนี่ยแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยเลยพี่
อาจจะ
มันต้องมีคนไป อ่าไอสัตว์นรก
น้องเปิดแล้วก่อนน้องอยู่นิ่งๆดิ
ผมเปิดได้
เออนั่นไง
อ่า อ๋อมันต้องเปิดแล้วอยู่นิ่งเหรอ
เออ เปิดดิ
เดี๋ยวเปิดได้พี่เออเออ
เอามึงเข้าไปก่อนไป
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วอ่ะเปิดโอเคมันต้องอยู่ข้างนอก ต้องอยู่ต้องอยู่ตรงนั้นนั่นน่ะไอ้ตรง
อยู่ตรงอย่าอยู่ในเขตของมันนะพี่
มายังมายังมายัง
โอเค
นะครับ
โอเคโอเค
อยู่ข้างนอกนอกในเขตไว้
เอาเอามาเดิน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 มาเลย
ไม่ได้นะพี่นะโอเคโอ้ยเกือบโดนหนีบ
โอเค
แหมคิดว่าจะมาค้างตรงนี้ซะละ <laughs> โอเคเลย
ตรงนี้
เรื่องตรงนี้ก็มีเหมือนเดิมแต่ผมก็จะ
ตรงนี้ jump scare แล้วตรงนี้ jump scare แล้ว jump scare ไอ้แจ็คคุณดู jump scare แล้ว
เย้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  โกโกโกเธอโยม แต่ตรงนี้มีเราต้องเก็บอะไรก่อนนะ
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
ไม่ใช่ผิดมันมีของให้เก็บปะ
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
ตอนเราก็ต้องเข้าท่อเลยใช่ไหมเราก็จะตกท่อทุกอย่าง
เออ
โอเคไป เมี่ยงประเมี่ยงประเมี่ยงประ เราต้องตกท่อก่อนเนี่ย
นี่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 
เออโอเคเดี๋ยวผมจะตามไปเจอไปโอเคผมตามไปแล้ว ฟันแม่ง โอเคเราก็จะมาเกิดตรงนี้พยายามจะไปยืนใกล้โถโถนะมันบั๊กกด E ป่ะกดเฮียทุกอย่างอ่ะ กดให้ยังไงให้ท่อให้
ถอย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 
พี่กดยังไงให้มันนั่นน่ะ พี่พี่แจ็คระวังน้ำติดนะพี่
แจ็คแจ็คถอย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 
กด มันกดกดยังไงอะ นี่ไง
ได้ได้ได้
โอเคไปลงเลย โอเคไหมก็ เราก็ไปกดข้างบนสวิตช์ข้างบนเพื่อไปเปิดประตู
วันเนี้ยนะ
เออข้างบนแล้วจะมีประตูสวิตช์ประตูให้เปิด
เมื่อกี้ใครวะกูเห็นใครแบบ
ใช่ใช่ผมก็เหมือนพี่อะแต่ผมไม่สนผมผมโดนแล้ว
ไม่รู้อะพี่พี่ไม่ตกใจเลย
คือห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เรามาติดบั๊กถ้าจะผิดเราต้องทำการเข้าสักห้องหนึ่งที่อยู่อย่างนี้
ห้องนี้ใช่ไหม
อ่าห้องนั้นแหละ
เข้าเข้าคนเดียวพอเข้าคนเดียวพอ
นี่ไงมันก็จะอยู่หน้าเรา เอ้าพี่แล้วไปทำอะไรต่อ พี่โจพี่โจเปิดแล้ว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 
กูต้อง ไปไปเข้าไปเข้าไป
ตรงกลางตรงกลาง
โคตรน่ากลัวโคตรน่ากลัว
เฮ้ยเสียงดังชิบหายตรงกลาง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  ตรงกลางอ่ะตรงกลางเข้าได้ กดนั่งกดนั่ง
ก็
เนี่ยไอช็อตเนี้ยที่ผมหลุดเนี่ย เข้าไปดิพี่โจเข้าไป
น่า
เฮ้ยอะไร อ้าว
หล่นหล่นหล่น
โอ้เสียงแม่งดังที่หายเลย เฮ้ยด้านซ้ายนี่คืออะไรอ่ะ
ซ้ายไม่มีอะไร ตัวเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ด้านขวาก็มี
เกลียดสัญญาณแจ้งเตือนภัยวะน่ารำคาญ
น่ารำคาญที่หายเลย
โอเค เออ speed มัน low เกินไหมอ่ะ
มันโหลเกินปรับ speed ปะ
ไม่ต้องพี่อย่าเลยเขาไม่ชีตทำตามเกมไปเลยพี่ เดี๋ยวจะหลุดกันเหมือนก่อนแล้วประตูมันเปิดแบบเต็มใจมากอ่ะ
แล้วไม่เสียงเด็กร้องไห้คนร้องไห้เลยนะ
เราต้องห้ามหันหลังว่าอะไรยังไง
อืม
โอเค
อะไรวะ
โอเค โอ้ยอุ้ยผมเพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ยครั้งแรก ในชีวิตที่เราจะเจอกันอย่างนี้พร้อมกัน ต้องสำรวจอะไรก่อนไหมไม่ต้องก็ต้องเดินตามทางเลย พี่เขาก็อย่างช้าเลยอ่ะผมไม่ค่อยชอบอะไร
แบบไม่ได้ด้วยนะ
ติดอะไรพี่แต่มันเหมือนเหมือนเราไม่ได้ผีฮอป มันให้เราไปไหนอ่ะ มีกุญแจหรือมีอะไร drop ไหมแถวนี้ไม่มีนะ
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้
ถือไม่ว่าจะถือมีดถือปืนสุดท้ายก็วิ่งเท่ากัน
ได้หน้าไหม
อืม
เหมือนอยู่หิมะก็ไม่ใช่ มีโลงศพไม่หลั่งน้ำตาอะไรอย่างนี้
ขวา
ขวา
ขวาก่อนนะพี่มันมีทางซ้ายด้วยนะพี่อย่าลืม
ซ้ายไม่มี
ขวาป่ะขวาป่ะ
เรียบเรียบร้อยพี่ผมติดจะผ่านแล้วพี่ด้วยความซนของผม โอเคปลอดภัยละ ข้างในมีอะไรบ้างพี่ เป็นไงบ้าง พี่จะส้นตีนอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเลย
โอเคได้มีส้นตีนแล้ว
กด กดอีรัวๆเลยตอนเนี้ย
มีเพื่อนบ้านอ้าว เข้าดีๆไม่เป็น
อะอะไรวะอะไรวะ
โอ้ยอะไรวะเชี่ยสะดุ้งเอ้ยกุญแจเก็บ
ใช่ใช่ไหมดีละ
ผมเก็บกุญแจมาแล้วไปไหนต่อเฮ้ย
เฮ้ย
สารผ้า
เสียง บนบ้าน
ไม่ตรงนี้
<coughs> นี่เหรอมีมีเบอร์อะไรปะ
สารผ้าคืออะไรวะ
แต่ว่าคือพี่เก็บกระดาษไปแล้วมันมีห้าอันตอนนี้เราเราต้องเก็บสองอัน
แล้วปิดเหี้ยเนี่ย
พี่เราไปไหนต่อล่ะ
พี่ว่าต้องไป
ไม่เราไปไหนต่อวะ
สำรวจข้างหลังไหม
ไปทางนู้นไง
บนบนบ้านก็ไปไม่ได้โอเคไปทางซ้ายให้เราไม่ไป
ข้างหลัง
ผมว่าก็ผมว่ามันให้ปืนมันให้ไม่เกมมันให้ปืนมาอย่างเงี้ยมันต้องมีปัญหาอะไรพี่
โอ้ นั่นสิ
ได้ได้ภาษาอะไร
น่าจะต้องให้ยิงยิงผีไหม
ยิงพี่
โอเคผมเป็นคนมีกุญแจไปเลยพี่ เออ
อ่ะป
พี่โดนูไฟชนอะไรอย่างงี้
ไม่รู้ดิ
เหมือนเจอพี่เลย โอ้โหอยู่ดีแบบอ้าว ยังไงเนี่ย เราเราห้ามห้ามกด S นะพี่นี่ไงกด W ไปเลย This is end part one of the part เอ้า
This is an part one อ่า
จบละ
เสร็จแล้วเหรอวะ
ฮะ
What the fuck
กูไม่เชื่อ ภาคสองไหมภาคสองไหม
ภาคสองไปภาคสอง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 ไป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 ภาคสองภาคสอง
ได้นะได้นะ
ภาคสองภาคสองไอ้เหี้ย โอ้
พี่โจเชิญมา
ไม่มึงไม่ใช่เหรอ
อ้าวเฮียถ้ากูเผลอกลับเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์เฮียเฮียเฮีย
อ๋อแล้วกูก็อ่าแล้วกูก็เข้าไปต่อ
อ้าวแล้วกูก็
ที่ผ่านจะหลุดไหมเนี่ยออกเข้ามา
พี่หลุดแล้วจ้า
แม่งเอ้ยต้อง